ธัญญาเปิดใจพูดถึงพิ้งกี้เป็นครั้งแรก หลังเข้าเรือนจำ ยี่สิบเจ็ด วัน เผยไม่มีใครอยากให้เกิด ยังคงเป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ และติดตามดูความคืบหน้าแบบต่อเนื่องสำหรับกรณีของนางเอกดัง พิ้งกี้ สาวิกา หลังตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สามดี และถูกคุมตัวเข้าเรือนจำมาแล้ว ยี่สิบเจ็ด วัน ล่าสุดธัญญาได้ออกมาพูดถึงพิ้งกี้เป็นครั้งแรก โดยวันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกห้า นักแสดงพิธีกรชื่อดังธัญญาได้มาร่วมงานอีเวนต์พร้อมให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนเป็นครั้งแรก ถึงประเด็นที่ก่อนหน้านี้โผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เต้ ผู้จัดการส่วนตัวของพิ้งกี้สาวิกา ที่ได้ออกเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความถึงพิ้งกี้ ที่อยู่ในเรือนจำผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของตนเองในวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ด้านธัญญาก็ได้พูดถึงพิ้งกี้กับทางสื่อมวลชน ถึงประเด็นดังกล่าวว่าให้กำลังใจพี่เต้ด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วเราก็ฟอลโล่พี่เต้อยู่แล้ว เห็นพี่เต้เขียนข้อความในวันเกิดด้วย เขาเป็นคนใกล้ชิดเนาะ เราก็พร้อมให้กำลังใจแหละ กับข่าวเราก็เห็นตามสื่อ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก เราไม่ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เต้ ก็มีแค่ในคอมเมนต์นั้นจริงๆ เรื่องมันก็นานมาแล้ว เราเคยได้ร่วมงานกันแล้ว มีการขอโทษอะไรกันเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องที่เราไม่ติดใจอะไรแล้ว มันผ่านมาสิบกว่าปีแล้ว พอเกิดเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่มีใครอยากให้เกิด ธัญญายังพูดถึงพิ้งกี้ทิ้งท้ายไว้ว่าใครก็ตามที่ไปอยู่ในนั้น บางคนอาจมีความผิดจริง บางคนอาจไปอยู่โดยไม่รู้ว่าตัวเองผิด บางคนทำไปโดยไม่รู้ว่าผลมันจะเป็นยังไง แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย แต่ในฐานะเพื่อนนักแสดงด้วยกัน มันเป็นภาพที่หดหู่ใจ เพราะไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่ในนั้น ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย ทั้งคนที่อยู่ในนั้นด้วย และคนที่อยู่ข้างนอก ที่ได้รับผลกระทบจากข่าวที่เกิดขึ้น อาจเสียเงินเสียทองอะไรไป ก็เป็นกำลังใจให้หมดเลย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ